สวัสดีครับ วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยประหยัดแบตเตอรี่ใน iOS สิบเจ็ด ขึ้นไป ด้วยการตั้งค่า ห้าจี ที่ทำเองได้ เห็นผลทันที ไปดูวิธีกันเลยครับ บน iPhone ตั้งแต่ iPhone สิบสอง ขึ้นไปทุกรุ่น มาพร้อมกับคุณสมบัติในการรองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ที่ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแลกมากับการใช้พลังงานแบตเตอรี่มากขึ้นอีกด้วยครับ แต่ด้วยการตั้งค่าง่ายๆในคลิปนี้บน iOS สิบเจ็ด ขึ้นไป เราสามารถทำให้การใช้งาน ห้าจี ประหยัดแบตเตอรี่ได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า แตะ Cellular ในหัวข้อ ซิม ถ้าเพื่อนๆใช้มากกว่า หนึ่ง ซิม ให้แตะเลือกซิมที่ต้องการตั้งค่าได้เลยครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเสียงและข้อมูล รายการตั้งค่า ห้าจี จะแสดงขึ้นมา ใครที่ตั้งค่าเป็น ห้าจี ตลอด ให้เปลี่ยนเป็น ห้าจี อัตโนมัติทันทีเลยครับ เพราะการเปิด ห้าจี ตลอดจะทำให้ iPhone ค้นหาสัญญาณ ห้าจี อยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณ ห้าจี หรือมีสัญญาณ ห้าจี ไม่เพียงพอ สัญญาณอ่อน ทำให้ iPhone ต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อค้นหาสัญญาณ ห้าจี อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ทำให้เครื่องใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ในทางกลับกัน การเปิด ห้าจี อัตโนมัติ จะทำให้ iPhone เชื่อมต่อกับเครือข่าย ห้าจี เฉพาะในพื้นที่ที่มีสัญญาณ ห้าจี เท่านั้น เมื่อไม่มีสัญญาณ ห้าจี iPhone ของเราจะเชื่อมต่อกับเครือข่าย สี่จี แอล ที อี หรือเครือข่าย สามจี แทน ส่งผลให้ iPhone ทำงานน้อยลง และประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นครับ จากการทดสอบของ Apple พบว่าการเปิด ห้าจี ตลอด จะทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วกว่าการเปิด ห้าจี อัตโนมัติ ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ขึ้นอยู่กับการใช้งานและสภาพแวดล้อมด้วยครับ การตั้งค่านี้ให้เราเลือกใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นตามความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนได้นะครับ ถ้าต้องการประหยัดแบตเตอรี่ ควรตั้งค่าเป็น ห้าจี อัตโนมัติแทน ห้าจี ตลอด แต่ถ้าต้องการประสิทธิภาพสูงสุดและความเร็วในการดาวน์โหลดที่เร็วที่สุดตลอดเวลา ควรตั้งค่าเป็น ห้าจี ตลอด แต่ก็ต้องใช้พลังงานแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆเลือกใช้กันได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ